สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วเนาะนี่วันนี้นะครับมาแนะนำวิธีการปลูกมะเขือนะเพื่อนบางคนอาจจะบอกว่าเออก็แค่ปลูกมะเขือเอง มันจะไปยากอะไร แฮ่ๆ เมื่อคลิปที่แล้วเราทำการขยายพันธุ์มะเขือไปแล้วนะวันนี้จะมาเจอวิธีการปลูกนะครับ ปลูกมันไม่ยากนะครับแต่ปลูกยังไงให้มะเขือติดลูก แล้วก็อยู่กับเราได้นานๆลืมไปบอกว่าต้องปลูกในกระถางเท่านั้น นะครับปลูกในกระถางเท่านั้นนะ มาดูกันเริ่มกันเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแป๊บนึง ทิ้งไปเลย <laughs> มาเริ่มกันเลย เตรียมกระถางตะกร้ามาแบบนี้นะครับต่อไปให้เพื่อนใช้ตัวนี้นะครับ นี่เป็นใบกล้วยแห้ง ใบตองแห้ง ใบกล้วยแต่ว่า รองก้นกระถางไม่ให้มันร่วงไม่ให้ดินมันไหลออกนะครับวัตถุดิบอุปกรณ์ของเราจะมีฟาง เกล็บนะครับ อันขี้งัว ขี้วัว แล้วก็ดินนะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้เลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราจะนำทุกอย่างมาผสมกันยิ่งผมผสมมาละ เนี่ย เราจะใช้ดิน ใครที่ต้องการผสมนะครับผมแนะนำนะ ให้ทำตามผมนะใครที่ทำการปลูกผักลงกระถาง ทำตามผมก็ได้นะครับ ขี้วัว แกลบ ดินนะครับนำมากองรวมกันอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เราลาก มากองมาคลุกเคล้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับแต่ว่าต้องบอกกันว่าดินนะครับต้องทำการหมักให้เรียบร้อยนะครับแกลบก็หมักเรียบร้อย ขี้วัวก็ทำการหมักเรียบร้อยนะครับเราสามารถนำมาปรุงแล้วก็ปลูกได้เลยเนาะ มานะครับมาเริ่มกันเลยนี่ แบบนี้ ดิน ขี้วัว เนี่ยมันจะง่ายนะครับใครที่ชอบปลูกนะ เนี่ยเห็นไหมลากเข้ามาอย่างเงี้ยเลย มาคลุกเข้ากันอย่างเงี้ยเลย เนี่ย ง่ายแป๊บเดียวเสร็จแล้วดูอ่ะ <laughs> ต่อไปนะครับนำตะกร้าที่เราทำการรองก้นหลุมด้วย ใบตองเรียบร้อยแล้วนะครับ ดินใส่ ใส่ประมาณนี้นะต่อไปเพื่อนๆเอาตะกร้ามานะครับแบบนี้นะ ตะกร้ามา ใส่ดินเข้าไป ใส่เข้าไป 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 แล้วก็ทำการคว่ำไว้ คว่ำอย่างนี้นะครับ มะเขือของเราถ้าเราปลูก ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย มะเขือมันจะซุดดินจะซุดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากปลูกมะเขือให้มันดูยิ้มให้มันดูให้มันอยู่ยาวๆนะครับทำตามที่ผมแนะนำได้เลย นี่ภาพอย่างนี้เลย ต่อไปนำพันธุ์มะเขือของเรามา นี่โอ้โหดูเพื่อนดูรากเลย สมบูรณ์มากนะครับ แล้ววาง กะขนาดนะครับให้มันได้เสมอกับกระถางนะ แบบนี้นะครับที่เหลือคือเติมดินหมดเลยนะครับ ไปการลุย เติมเข้าไป นี่ เราก็จะได้ กระถางมะเขือ แบบนี้เลยนะครับ มันสามารถอยู่กับเราได้4-5 ปี6 ปีนะแล้วแต่เราดูแลรักษานะ นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับปลูกมะเขือ วิธีการนี้นะ มันจะสามารถอยู่กับเราได้นานมากๆนะครับนานจนลืมไปแล้วนะครับถ้าเรารู้จักการแต่งกิ่งแต่งทุกอย่างนะครับเนี่ยนะครับต่อไปทำการรดน้ำ ทำการรดน้ำไป ให้ชุ่มเลยนะครับ รดไปค่อยๆกดไปเพราะว่าตะกร้าเราตรงกลางนี้อยู่นี่ใช่ไหม เราก็รดไปค่อยๆกดไปเรื่อยเพื่อนๆดูความแรงของลมนี่ วันนี้ลมแรงมากเลย นี่นะครับใครปลูกมะเขือ ไม่มีลูกปลูกมะเขือไม่ค่อยโตนะครับ ทำการเตรียมดิน ทำการปลูกตามที่ผมแนะนำเลย แล้วมันจะอยู่กับเพื่อนๆได้นานมากนะครับ ไม่เชื่อลองดูก็ได้นะครับ ลองดูสักกระถางก็ได้ มันจะอยู่นานมาก แล้วลูกก็ดกนะครับรากเดินดีเพราะว่าเรามีตัวรองก้นข้างล่างไง เนี่ยเรารองไว้ข้างล่างนี้นะครับ ทีนี้รากมันก็จะแผ่ลงแผ่ลงอย่างนี้เลย แล้วเราก็นำไปวางไว้ในที่แดดร่มน้ำไร แบบนี้นะครับ นี่เสร็จแล้ววิธีการปลูกมะเขือ เนี่ยทิ้งไว้ประมาณ1 เดือนไม่ถึงเดือนดีด้วย มันก็จะเริ่มมีดอกติดแล้วแล้วก็ติดลูกแล้วนะครับเนี่ยวิธีดีมากเลยนะ วันนี้ผมมาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับวิธีการปลูกมะเขือในกระถางอย่างไรให้มันยืนยงยืนยาวเนาะ <laughs> อันนี้เป็น แกลบนะครับแกลบหมักนะครับหมักเตรียมปลูกเนาะ ผมยังมีวิธีการทำเกษตรอีกเยอะมากนะครับที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูกันเนาะ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ไปด้วยก็ได้นะถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ กับวิธีการทำเกษตรรูปแบบง่ายๆเนาะ เพื่อนๆหลายคนที่ตามผมมาคงจะรู้หรอกว่ามันง่ายง่ายเกินง่ายจนต้องตกใจแหละ <laughs> แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ